Welcome to วี
Welcome to prephim Channel
พิม Channel สวัสดีค่ะพบกับบุงกับหว่องค่ะรี
โหดสัสสัสเพลง นี้
recap recap เองไหม
อยู่ใน recap เพลง Shadow Boxing feat Usadax ก็คือ flow dojo feat Usadax ถูกไหมดีทุกท่อนมันเพลินมากๆอ่ะ
เออถูก
มันฟังแล้วมันแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะอยู่แก
ก็อย่างที่บุงบอกคือเราก้มดูจบแล้วเหรอจังหวะช็อตช็อตบุงเหมือนกันนะตอนแรกคิดว่านาทีกว่าเพราะว่ามันแป๊บเดียวแต่นี่ก็สองนาทีกว่าก็คือเพลินอะไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ฟังแล้วเหมือนฟังกรอ่ะแต่ว่ามีดนตรีแบบเป็น
จังหวะ
rap อ่ะ
ด้วยจังหวะด้วยดนตรีด้วยอะไรมันก็เหมือนกลอนโครงกาบอะไรสักอย่างพร้อมกับคำบรรเลงกับเพลง
ใช่ เป็นกรจริงๆแต่ว่าเป็นเขาเรียกว่ารูปแบบการสัมผัสแบบของเขาอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าอ่ะอย่างกรแปดมันจะต้องเป็นแบบตัวท้ายไปสัมผัสกับตัวหน้าตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่
ชอบความคลั่ง rap ของเธอเหลือเกิน
คลั่งมากเลย
เวลาพูดเลยแต่ละอย่างว่า
ฟังตลอดเอาทุกท่อนอ่ะแม่งสัมผัสตลอดมาเริ่มเลยดีกว่า
ถูก Shadow Boxing แปลว่า
ชกลมไงก็เหมือนแบบว่าต่อยกับเงาอ่ะ
อ่าต่อยเงาตัวเอง
จินตนาการว่ามีคู่ต่อสู้อยู่อะไรอย่างงี้
หรือเป็น feel ว่าสู้กับตัวเองอยู่อะไรอย่างงี้ไหม
เออเออก็ได้
เดิน กูคงไม่บอกว่าจริงไม่จริงถึงเวลาพักไม่มีให้พิงเอานี้ก่อนเออ
ท่อนนี้โคตรโคตรเอานะแค่เริ่มมาก็แบบว่าเรื่องที่ทั้งหมดที่กูกำลังจะพูดเนี่ยกูคงไม่บอกว่าจริงไม่จริงถูกป่ะที่กูกำลังเล่าเนี่ยมึงไม่ต้องรู้หรอกว่าจริงไม่จริงถึงเวลาพักไม่มีให้พิงเนี่ยนี่โคตรสุดเนี่ยเหนื่อยยากอะทำงานมาเหนื่อยถึงเวลาพักไอ้เหี้ยแต่ว่าไม่มีพนักพิงต้องนั่งกับพื้นหรือต้องยืนหรือนั่งแบบเก้าอี้ที่แบบมึงไม่ได้เอนหลังสบายๆ
อืม อืม ในที่นี้เขาพูดถึงอันนั้นด้วยไหมนอกจากไม่มีพิงไม่มีข้างไหล่ไม่มีไหล่ให้ซบด้วยไหมไม่มีคนคอยให้พิงใจพักพิงใจด้วย
ก็ ก็อาจจะได้ ก็อาจจะได้ถึงเวลาพักไม่มีให้พิงไงแบบ
อย่างนี้ปะ มันน้อยใจอะเนาะน้อยเนื้อต่ำใจ
แม่งดูแบบ
ทรมาน
ยากลำบากว่ะชีวิต
อืม ข้างหลังกูปีกไม่มีให้บินแต่ว่ากับข้าวต้องมีให้กิน
ก็คือยังไงกูก็ต้องทนเหนื่อยทนลำบากเพื่อหาข้าวกิน
พูด คือข้างหลังไม่มีปีกให้บินอะ
ชีวิตกูมันไม่มีอะไรอ่ะไม่ได้แบบว่าเพียบพร้อมเหมือนคนอื่น
ก็เหมือน feel บอกเขาไม่มีต้นทุนมากเหมือนคนอื่น
ใช่อย่างคนมีตังก็อาจจะติดปีกไงเหมือนเสือติดปีกอะไรอย่างงี้
อ่า get ละกำแพงข้างหน้ายังมีให้ปีนป่ายใครจะบอกไม่ดีงั้นตอบให้ทีเวลากินข้าวมีหมาตัวไหนจะออกให้ฟรีถูกไหม
เออ ทางข้างหน้าก็ยังต้องไปต่อ
โทษทีที่เกิดมาจนแต่เพลงกูมีให้เปิดมาชมลงยูทูบ
ก็เกิดมาจนแต่ทำเพลงอ่ะกูทำเพลงอ่ะมีให้มึงฟัง
แหละ เปิดซาวปั่นหูให้เกิดระบบเหมือนตอนที่เห็นระเบิดมาลงให้เกิดระบบหรือให้ระบม
เขาร้องระบมนี่
อ๋อเหรอ
เปิดซาวปั่นหูให้เกิดระบมเหมือนตอนที่เห็นระเบิดมาลงเปิดแล้วแบบว่าฟังให้แม่งหูปวดหูไปเลยอะ
พูดถึงเดือนกูเกิดในยนแต่ว่าการ rap เหมือนเกิดในคมนี่ชอบประโยคนี้มาก
ชอบท่อนนี้แบบสุดมากและกูคมจัดอะแต่เขาเอามาคล้องการเกิดหรอว่าเกิดในยนก็คือแบบเมษายนอะไรอย่างนี้นะแต่ว่า
ถูก พี่ก็เกิดกันยายน
แต่ว่าการ rap เหมือนเกิดในคมอะ
อ่า
เออแต่เราเกิดตุลาคมว่ะ
งั้นเธอก็เหมือนกัน rap เธอเหมือนเกิดในยนแล้วกัน
เออไม่น่าทำไมแบบ rap คมขนาดนี้
ไม่ต่อนะเชิญพวกมึงโตเชิญเติบในตมสุดท้ายกูแดกเหมือนผักในดงก็คงไม่แปลก
เชิญมึงโตมึงเกิดในตมก็คือแบบว่าอยู่ในโคลนนะโคลนตมคือมึงโตขึ้นมาแบบไม่ดีไม่ดีไม่เก่งโตมาแบบบัวใต้ตมแบบ
เอาตม อืมอืมอืมใช่ใช่
เออก็คือมึงโง่อะสภาพมึงอะกูแดกเป็นผักอะแม่งเหมือนผักเหมือนปลา
อ๋อ พอเธอพูดก็น่าจะใช่
น่าจะใช่นะ
อายุมึงคงไม่แก่กระทุ้งมึงลงให้แหลกเป็นชุด
ก็เดี๋ยวก็ไม่แก่ตายหรอก
อ่า
ไอ้พวกคงไม่แก่มึงตายก่อนเนี่ย
นี่เนี่ยเพื่อนกูแดกเป็นซุปทำฟันมึงแตกอย่างนี้ก็แอบเป็นทุกข์ก็
แดกเป็นซุปไอ้เหี้ยมึงเหลวจัดอะ
ก็นานโดนทุบกระบาลกูยุบประมาณจะซุกกะลาอ่านยากเหมือนกันนะเนี่ยให้ลุกกันมาไอ้พวกลูกตุ๊ดมึงกลับไปเล่นตุ๊กตา
คือความหมายของทั้งท่อนมันก็คือมึงแม่งกระจอกอะโดนกูทุบกระบาลจับซุปกะลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่แต่คำเขาเอามาจาก
แต่เขาแบบเล่นคำ
ไม่ใช่ไงและให้ติดเหมือนคุกตารางจนกูซดเหล้าไปสิบกำลัง
ก็ติดติดชาร์ตอะติดชาร์ตเหมือนติดตารางแบบติดอยู่นานเนี่ย
อะไรอย่างนี้เปล่าอ่ะ
ติดนาน
กูซดเหล้าไปสิบกำลังด้วยและไปด้วยอย่างนี้เปล่า
คือจริงๆแล้วเขาไม่ได้แบบว่าต้องแบบความหมายอะไรขนาดนั้นเขาแค่เปรียบเทียบว่ามันติดจัดอะติดให้แม่งเหมือนติดคุกติดตารางไปเลย
แล้วหน้ามึงขายไปกี่สตางค์ที่ rap ความหมายมีกี่พยางค์โอ้อันนี้นี่เป็นการ
อ่า ขายหน้าไปได้เท่าไหร่ล่ะ
เป็นความขิงเหมือนกันนะเออแล้ว
เออ
rap ที่มึง
มีความหมายหรือเปล่า
ให้กูกำหนดลิขิตชะตาเหลือไว้แค่ชื่อบนบีดกันบาร์ไม่เก่งเท่ากูเป็นไปไม่ได้ต่อให้ขอพรสักกี่ประการ
ให้กูกำหนดลิขิตชะตาให้กูกำหนดลิขิตชะตาเหลือไว้แค่ชื่อบนบีกับบาจริงท่อนนี้แม่งเฟี้ยวมากนะก็คือกูกำหนดชะตาชีวิตของตัวกูเองแล้วกูจะฝากชื่อไว้บนแบบบีกับบาก็คือ
ให้ อ่า บน YouTube เนี่ยแหละ
บนเพลงของกูอะต่อให้กูตายเพลงกูยังอยู่ชื่อกูยังอยู่ในเพลงของกูเฟี้ยวสัตว์ไม่เก่งเท่ากูเป็นไปไม่ได้ต่อให้ขอพรสักกี่ประการก็คือเก่งไม่เก่งเท่ากูมึงทำแบบที่กูทำไม่ได้
อืมอืม เนี่ย ใช่ ขอพรไปก็เท่านั้นสุดท้ายก็ไม่เก่งเท่ากู
เออเนี่ยกำหนดชะตาตัวเองฝากชื่อไว้บนบีกับบามึงทำไม่ได้ถ้ามึงไม่เก่งเท่ากู
จับเสี้ยนลงบนกระดานจนหน้ามึงฉีกเหมือนพรหมจรรย์น่าจะจับเคลี้ยงหรือเปล่า
บางทีคือด้วยความ rap มันเร็วแล้วก็
เร็วเราก็จะกำ
บางทีเสียงมันอาจจะแบบว่าเราฟังมันอาจจะไม่ใช่ชัดเจนขนาดนั้น
ใช่ใช่อันอันนี้คือนะจับเคลี้ยงลงบนกระดานอ่ะน่าจะ
เออ
make sense กว่าเนาะจนหน้ามึงฉีกเหมือนพรหมจรรย์
อ่ะอ่ะ โอ้โห
ฉีกยังไงอะเธอพรหมจรรย์ฉีกยังไง
ทำแล้วเหรอ
<laughs> ต่อนะเพราะที่กูขี่มันทรงพลังก็รีบไปสิไปอมสตังก็คือไปตายซะ
เพราะที่กูขี่มันทรงพลังนี่เราคิดถึงสุนทรภู่ครูกวีขี่สแมัชอะไรอย่างเงี้ย
ตัวสิ
<laughs> ท่อนนี้คือเข้ามาเลยแบบที่กูขี่มันทรงพลังคือขี่สแมัช <laughs> ก็รีบไปสิไปอมสตางค์ก็คือรีบไปตาย
อืม ไม่ตายจะกงจะกรรมก็เชิญมึงตามประกงประกัน
คือบางคำมันไม่ต้องแปลมันเข้าใจได้แล้วไงเออ
เออ เพราะคำกูเล่นมึงแน่ถึงแย่มึงแนบที่ตอนครั้งแรกมีสายระยงระยางไอประโยคเนี้ยคำกูเล่นมึงแน่แน่นอนอะจากที่แบบอาจจะอาจจะไม่เป็นไรเลยเออเล่นจนแย่ใช่
ก็เล่นมึงจนแย่ ก็คือมึงโดนลามกูเล่นจนมึงต้องไปนอนโรงพยาบาลแบบสายน้ำกงน้ำเกลืออะไรเต็มไปหมดเออโดน
ใช่ใช่ใช่ อ่าอยู่ห้องไอ ซี ยู อย่างงี้
โดนเล่นแบบหนักอ่ะ
ควรจะเงียบไม่ควรจะเทียบหลายคนยังเรียกบรมอาจารย์
อืม
ทำทรงเป็นเสี้ยนโตๆมาเที่ยงกูกินจนเกลี้ยงเหมือนลงพนัน
คือผมไม่รู้นะว่าเนื้อถูกไหมว่าลงพนันหรือโรโรงพนันคือถ้า
อ่ะ ลงพนันน่าจะลงพนันไหม
คือเราว่ามันได้ทั้งสองอันนะ
อ่า
ถ้าลงพนันรอเรือลงพนันก็คือเจ้ามือถูกไหมอาคาสิโนหรือเป็นเจ้ามือยังไงก็แดกก็คือกูกินจนเกลี้ยงแต่ถ้าลงพนันเฉยๆก็โอเคกูอาจจะแบบเป็นเซียนพนันกูลงพนันยังไงกูก็แดก
อ่า อ่า มันรู้แดกอ่า
เออแต่ในความเป็นจริงคือถ้าเราเป็นคนเล่นยังไงก็เสียให้เจ้าหรือว่า
เออ ทำไมอ่ะเพราะเราไม่เคยเล่นไพ่เราก็เลยไม่รู้ว่าตรงนี้
ไม่คืออย่างเราเราเล่นกันเองอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเจ้าส่งเจ้าเสียอะไรมันก็มีแหละแต่ความหมายคือสมมุติเธอไปเล่นในบ่อนน่ะต่อให้เจ้าแม่งเสียเธอตอนเนี้ยวันหนึ่งเธอกลับมาเล่นเจ้าแม่งก็เอาคืนได้มันเสียให้เธอแต่เขากินคนอื่นอะไรอย่างนั้นเขาถึงบอกว่าการพนันไม่เจ้าไม่มีทางเสียไงก็คนทำบ่อนยังไงก็ได้ปะไม่ได้จากมึงก็ไปได้จากคนอื่นเสียที่นี่ได้ที่นู่นสุดท้ายก็
แชร์แชร์กัน
มันได้เยอะกว่าเสียอยู่แล้ว
เกิดเป็นเสือต้องโดนกูล่าไหนใครที่ว่ามึงคงกระพัน
อันนี้เท่
กูคงจะเคี่ยนไม่นานก็เดี้ยงให้คนมาเยี่ยมคือยมบาลพอชมกันนาน
มึงเป็นเสือใช่ไหมเดี๋ยวเจอกูล่ากูจะล่าเสือก็แม่งเป็นนายพรานเนี่ย
อ่า
เออเป็นเสือก็โดนกูล่า
ไหนไหนใครว่ามึงคงกระพันมาดิ
เออยิงไม่เข้าอ่ะยิงแม่งเลยมึงคงกระพันไงไหนว่ามึงคงกระพันกูก็เคี่ยนเนี่ยเหมือนเนี่ยในบางระจันอ่ะทองเหม็นอ่ะเขาโดนแทงโดนอะไรไม่เข้าที่ขี่ควายเขายาวอ่ะ
เออเออ
ที่แบบทำไงก็แบบไม่ตายอ่ะสุดท้ายแทงไม่เข้าฟันไม่เข้าเอาค้อนมาทุบ
ตายเลยเหรออันนี้เราไม่จริงๆเชื่อไหมว่าเราไม่เคยดูประวัตินางอาจารย์เลย
เอาค้อนโดนค้อน เอาค้อนทุบตาย
อ๋อ
เอออันนี้ก็เหมือนแบบว่า
คือต้องมีสักวิธีอะต้องตายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันมันต้องมีวิธีฆ่ามึงอันนี้ก็อาจจะแบบยิงไม่เข้าแทงไม่เข้างั้นกลัวไม้มาเคี่ยนมึงให้ตาย
อ่า อ๋อ โอเค อ่า
แต่จริงๆเขาอาจจะแบบข้ามท่อนกันไปแล้วไม่เกี่ยวกันก็ได้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าเราฟังแล้วเรารู้สึกไอ้เหี้ยมันลิงก์กันอยู่
อ่า ให้คนมาเยี่ยมคือยมพบาลคนเดียวที่มาเยี่ยมก็คือมึงตายแล้วคือยมพบาลมารับศพมึงไป
ใช่ คือ โดนกูเคี่ยนจนตายเออ
อ่า พวกมึงก็เหลิงทำให้กูเผลอไปเล่นด้วยไม่มีสักคนที่ของมันถึงไอ้พวกที่เสริมจะเส้นช่วย
จริงๆมันน่าจะลองว่าใช้เส้นช่วยนะ
เออ
ก็เหมือนแบบว่าของไม่ถึงไม่เก่งพอก็เลยต้องใช้เส้น
ก็เลยต้องใช้ กูตีมึงเสยคดีมึงเผยจนหน้ามึงแตกอย่างเช่นกล้วยจะหมู่จะเดี่ยวจะเล่นพวกก็บี้มึงแหลกอย่างเช่นกล้วยเอาง่ายๆคือความหมายคือแบบกูเล่นมึงง่ายๆไม่ทันได้เข้ากระทบดาบกูก็เชือดไก่ให้ลิงดู
เออ มึง มึงมันเรื่องกล้วยๆ เธอดูดิดูคำไว้ดิดูการแบบว่า
ก็ใช่ไงบอกว่ามันยากอยู่อ่ะ
มันคือกรอ่ะเหมือนเราอ่านวรรณคดีไทยอยู่อ่ะเออ
ต้องใช้เสนียดที่อยู่ในปากถ้าเกิดมึงอยากกินกูใช้วลีไม่กี่ถ้อยคำเพื่อย่อยขยะให้เป็นมูลมาชี้โพรงกระรอกในป่ามาทำหน้าผากมึงเป็นรู
ท่อนนี้โคตรได้อ่ะแบบใช้วลีแค่ไม่กี่ถ้อยมาย่อยขยายให้เป็นมูลเนี่ยแบบเอาคำแค่ไม่กี่คำมาแบบว่าย่อยให้มันเป็นรู้เรื่องอ่ะเออให้มันได้ใจความอะไรเงี้ยเฟี้ยวสัตว์เลยวะ
เออ อืม อ่า เอออันนี้ก็มีคนมาแปลให้นะคะน้องเขาบอกว่าอาจจะไม่ได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เป็นไรก็คือเราก็ฟังก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะเออมันเป็นเพลงที่ขิงความเป็นตัวเอง
ด้วย
ขิงขิงคำนี่เขาใช้แหละ
ขอบคุณน้องลามปามลามปามยี่สิบสาม
ลามปามอุ้ย ชอบคำว่าลามปามเนี่ย
เอ เค เอ เฟี้ยวอ่ะเออ
แล้วลามเป็นลามริเวอร์ละเออ
ใช่ไง น้องน่าชื่อปาล์มไหมแต่ชอบ
เออ
rap ไงก็เลยลามปามขอบคุณน้องมากที่ให้เนื้อเพลงมานะ
เพลงนี้สองปีที่แล้วนะ
โคตรดีอ่ะคือผมชอบมากเอาจริงอยากจะแบบเปิดแสนแสบไซบีฟังแล้ว react ไปตลอดเลยอะไรเงี้ย
โอเคทุกคนจบแล้วนะคะเพลงนี้สาย rap สายโอสายคำสาย lyric ต้องชอบมากแน่ๆ flow dojo คือไม่ได้มีแค่เพลงนี้นะคะมีหลายเพลงมาก
ไม่ใช่แค่แบบสายฟังเพลงอะแค่แบบว่าคนที่แบบชอบกลอนชอบภาษาไทยฟังได้หมดคือฟังแล้วแม่งจะเพลินโอ้แม่งอะไรมันจะสวยจังวะ
ใช่ ดูหน้าดิหน้าคนอมความสุขนะเวลาฟังเพลงนะโอเคทุกคน
เจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
บ๊ายบาย